สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PROUD Real Asset นะครับ ซึ่งเขานะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ วันนี้ก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับ ได้ขอให้ นำเสนอพิจารณานะครับ PROUD นะครับ ซึ่งมีความ น่าสนใจตรงประเด็นไหนบ้างนะครับ เราก็ จะไปอ่านงบการเงินกัน แล้วก็ตีความตัวเลขไปพร้อมๆกันนะครับ ลักษณะธุรกิจก็อสังหาริมทรัพย์นะครับ PROUD Real Estate นะครับจำกัดมหาชนนะครับ เขานะครับเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ก็ตั้งแต่ปี 2547 นะครับ 67 นี่ก็ 10 ขวบ 10 ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็ปีนี้ 68 ก็ย่างเข้าสู่ปีที่ 11 นะครับ แล้วณตอนนี้นะครับ Market Cap ก็อยู่ราวๆ 1,000 ล้านนะครับ 1,022 ล้าน ส่วน ในเรื่องของ นะครับมูลค่ากิจการถือว่านะครับ มีราคาพรีเมียมมากๆเลยนะครับ 28 เท่านะครับมูลค่ากิจการเมื่อเทียบกับกำไรที่ทำได้นะครับ คราวนี้ในส่วนของกรอบราคานะครับสูงสุดต่ำสุดในรอบ 52 สัปดาห์หรือ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ1.50 บาทนะครับ แล้วก็1บาท1สตางค์ซึ่งตอนนี้นะครับราคานะครับบนกระดานเทรดอยู่ที่1บาท5สตางค์อยู่ในกรอบล่างสุดเลยนะครับอยู่ในกรอบล่างๆนี่แหละนะครับ PE ก็ถือว่าสูงมากๆนะครับในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ 17 เท่านะครับ PE นะครับ แล้วก็ในส่วนของมูลค่าตามบัญชีตัวเลขที่บันทึกไว้ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นความจริงนะครับ อย่างเขาบันทึกไว้ 100 อย่างเงี้ยนะครับแต่ตรงนี้คือ 62 มีส่วนลด 38% นะอย่างนี้นะครับมี discount 38 แต่พอชำแหละข้างในแล้วนะครับอาจจะไม่ได้มีส่วนลดนะครับมูลค่าอาจจะมีอยู่แค่ 40 อย่างเงี้ยนะครับ 0.4 อย่างเงี้ยนะครับเราขาดทุนอยู่ 22 อะไรเงี้ยนะครับ 22% อย่างเงี้ยนะครับ มันเกิน 22 นะครับหมายความว่าถ้านะครับต้นทุนเราอยู่ที่ 62 นะครับแต่จริงๆแล้วประเมินออกมาแล้วนะครับ ชำระ นะครับชำระบัญชีนะครับขาย ทอดตลาดไปนะครับ มีมูลค่า 40 สตางค์เนี่ยเราก็จะขาดทุนทันทีนะครับฉะนั้นเรื่องของศาสตร์และศิลป์การประเมินเนี่ยเราก็ต้องดูเป็นองค์ประกอบตัวเลขหนึ่งนะครับในส่วนของ price to book value แต่ตอนนี้ถ้าเราดูจากตัวเลขเนี่ย ตามบัญชีเขาบอกว่า นะครับมี discount นะครับส่วนลดอยู่ 38% นะ แต่ในหนังสือ The Intelligent Investor นะเขาก็เน้นย้ำอยู่เสมอว่า การบัญชีเนี่ยทุกบรรทัดเนี่ย นะครับทุกบรรทัดเลยนะครับ ให้ยึดถือนะครับให้เชื่อไว้ก่อนเลยว่านะครับทุกบรรทัดเนี่ยซ่อนคำโกหกไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็มาดูในส่วนของนะครับหุ้นตัวนี้ต่อนะครับว่า มีใครเป็นผู้ถือหุ้นบ้างอะไรยังไงเพื่อนๆรู้จักใครบ้างอย่างนี้นะครับ ก็จะมีนามสกุลนี้นะครับลิปตะพันลบเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับก็สัดส่วนก็สูงนะครับสัดส่วนสูงเลยทีเดียวนะครับก็คือรวมๆกันแล้วก็ไม่ต่ำกว่า 50% นะครับเป็นของครอบครัวลิปตะพันลบนะครับในส่วนของ หุ้นตัวนี้นะครับ PROUD แล้วก็จะมีในกลุ่มของเซียน VI นะครับที่เขานะครับ รู้จักกันเนี่ยนะครับหลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับอย่างตรงนี้ก็มีไม่ต่ำกว่า3ท่านนะครับมีไม่ต่ำกว่า3ท่านนะครับที่เป็นเซียน VI นะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับมีเซียน VI มาถือลงทุนในหุ้น PROUD เนี่ยนะครับอยู่นะครับอย่างน้อยก็3ท่านนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นครอบครัวของเสี่ยปู่สมพงศ์นะครับอันนี้คุณนเรศงาพิชนแล้วก็ นะครับเซียนฮงสถาพรนะครับงามเรืองพงศ์นะครับอันนี้ก็ เป็นสาย VI อยู่แล้วอันนี้ครอบครัวนะครับแล้วเราดูจากการถือหุ้นเนี่ยนะครับมาเป็นพวนเลยนะครับมาค่อนข้างนะครับหลายท่านอย่างเงี้ยนะครับมันมีอะไรน่าสงสัยนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะนะครับ รู้จักมักคุ้นกับนามสกุลลิปตะพันลบแล้วอาจจะนะครับขอให้นะครับนำรายชื่อมาใส่ไว้ก็ได้นะครับอันนี้คือเรามอง ในเชิงอคตินิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าผมดูจาก ตัวเลขนะครับในส่วนของตัวเลขเราก็ ว่ากันไปตามตัวเลขก่อนนะครับว่าเอ๊ะมันจริงๆแล้วมันดีไหมมันน่าสนใจไหมถ้ามันดีแล้วมีรายชื่อ CNVI ไม่ต้องถึง3ท่านหรอกนะครับท่านเดียวมันก็น่าสนใจแล้วแต่อันนี้3ท่านแล้วก็ถ้าสมมติว่างบการเงินไม่ดีเนี่ยนะครับเราก็ต้องตีความไปก่อนว่าเขารู้จักกันแค่นั้นอยากเอาชื่อไปไว้ในหุ้นเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างตรงนี้นะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับเราก็จะมาพิจารณาร่วมกันนะครับว่าตัวเลขเหล่านี้นะครับถ้างบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ยถ้าสรุปแบบย่อๆเลยเป็นยังไงนะครับเราก็จะไปดูข้างล่างเลยนะครับในส่วนของ งบการเงินเนี่ยเราดูฐานะทางการเงินของเขาว่านะครับสภาพคล่องหรือ CR เนี่ยนะครับ current ratio เนี่ย CR เนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับ2เท่าขึ้นไปใช่หรือไม่นะครับตรงนี้ผ่านเกณฑ์เลยนะครับอันนี้เรามาดูอัตราส่วนหนี้สินต่ำกว่า1เท่าหรือไม่ อย่างนี้นะครับถ้าหนี้สินเยอะอย่างนี้อันนี้มันเกิน1ไป มันเป็น4เท่าอ่ะเพื่อนๆลองคิดดู ถ้าผมดูจากตรงนี้นะครับถ้าดูจากหนี้สินในระดับ4เท่า5เท่าเนี่ยนะครับ ยังไงก็ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับเราซื้อหุ้นไม่ใช่ซื้อหนี้นะครับเราไม่ใช่บริษัทที่ซื้อหนี้แล้วเอามา บริหารนะครับเราซื้อหุ้นนะครับเราก็จะเน้นหุ้นของบริษัทที่มันยอดเยี่ยมถ้าตรงจุดนี้นะครับมองว่านะครับ งบการเงินในส่วนของงบดุลเนี่ยนะครับงบแสดงฐานะทางการเงินถือว่าสุ่มเสี่ยงแล้วก็มันไม่รอบคอบนะครับมันอ่อนแอนะครับมันอ่อนแอนะครับ แล้วในส่วนของวงจรเงินสดเนี่ยนะครับเพื่อนๆลองดูนะ ปี 66 67เนี่ยเงินเข้ามาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ เงินไม่เข้าสู่กิจการเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันจึงเป็นที่มาของการเพิ่มทุนในรูปแบบต่างๆนะครับอย่างเช่นใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่างๆเนี่ยมันจึงขาดความน่าสนใจไปนะครับมันไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทนะครับหลักฐานก็มีอยู่ในนะครับส่วนของสิทธิประโยชน์เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูหลักฐานว่า มันมีการเพิ่มทุนลบกับผู้ถือหุ้นแล้วก็มันเป็นรูปแบบ วิธีการหนึ่งที่ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นกับนักลงทุนและผู้ถือหุ้นนะครับเห็นไหมครับขึ้นเครื่องหมาย XRXV เนี่ยอันนี้ก็คือ ตกกระป๋องไปนะครับในส่วนของการเป็นหุ้นคุณภาพนะครับอันนี้ก็คือหุ้นคุณภาพที่มัน ไม่ดีนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับในส่วนของเมื่อกี้เราดูในส่วนของงบดุลหรืองบแสดงฐานะทางการเงินใช่ไหมครับสภาพคล่อง เรามองว่าโอ้นะครับมากกว่า2นิดๆหนึ่งถือว่ายอดเยี่ยมเลยแต่ไปดูนี่นะครับ4เท่า5เท่าเราก็มาดูไส้ในเมื่อกี้เราดูวงจรเงินสดแล้วมันไม่ผ่านเกณฑ์นะครับเราก็มาดูงบกระแสเงินสดต่อว่ามันเป็นไปตามนั้นจริงไหมมันสอดไส้อะไรไหมว่ามันจริงไหมเห็นไหมครับ นะครับขาดทุนจากกิจกรรมการดำเนินงานเนี่ยนะครับเป็นลบ นะครับเป็นลบลงทุนไปแล้วนะครับมันเกิดให้ ผลขาดทุนเนี่ยนะครับ อันนี้คือ2ปีหลังเนี่ยครับขาดทุนเยอะนะครับปีที่บวกปี65เนี่ย800กว่าล้านนะครับอันนี้คือเงินสดสุทธิที่ได้จากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับ OPM เนี่ยนะครับแต่ปี6667เนี่ยติดลบหนักเลยนะครับติดลบหนักยังไงก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็น300เท่าของปี65โดยประมาณนะครับ มันหนักอยู่นะครับแต่คราวนี้ปี68 Q1 เนี่ยถือว่ามีแนวโน้มที่โอเคเลยนะครับ กิจกรรมการดำเนินงานเนี่ยเป็นบวกอยู่ 1,497 อันนี้ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของกิจกรรมการลงทุนถ้าเป็นลบเนี่ยก็ดีนะครับแต่ว่าไม่เป็นลบเยอะเนี่ยก็โอเคนะครับถ้าเป็นลบติดต่อกันในหลายปีแล้วก็เยอะด้วยเนี่ย อันนั้นต้องระวังนะครับแต่ถ้าเป็นบวกก็อาจจะมีการขายทรัพย์สินกินหรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของกิจกรรมการลงทุนนะครับที่ไปได้เงินปันผลมาอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับส่วนกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับถ้าเป็นลบเนี่ย จะยอดเยี่ยมนะครับแต่ถ้าเป็นบวกอย่างเงี้ยนะครับบวกตั้ง 2,700 กว่าล้านมันก่อหนี้นะครับมันก่อหนี้เห็นไหมครับ4เท่า5เท่าเนี่ยแหละถ้าเป็นลบเนี่ยคือใช้หนี้นะครับปี67ก็ไม่ได้ใช้หนี้เยอะนะครับปี66นี่กู้มาเยอะปี67นี่ ใช้หนี้มันไม่ได้ใช้หนี้นะครับถ้าอยู่จากตรงนี้นะครับ อันนี้ในปี ที่เราเห็นลบลบลบอย่างเงี้ยนี่ก็คือการใช้หนี้นะครับแล้วก็การจ่ายปันผลแต่ถามว่าบริษัทเนี้ยเขาจ่ายปันผลไหมเราก็ต้องไปดูว่าในกรอบ ที่เขานะครับทำเป็นภาพรวมมาให้ 4-5 ปีนะมันมีการจ่ายปันผลไหมเพื่อนๆก็ไปดูผลงานนะครับว่าหุ้น PROUD เนี่ยมันดีจริงไหม นะครับไม่มีจ่ายปันผลแม้แต่ปีเดียวเลยอันนี้คือมันไม่ดีจริงๆนะครับในส่วนของ งบการเงินนะครับอันนี้ถือว่าตกกระป๋องนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้แล้วเรามาดูภาพรวมนะครับเดี๋ยวเราค่อยวินิจฉัยว่าในเมื่องบมันตกกระป๋องไปแล้วเนี่ยควรจะอยู่ในพอร์ตไหนนะครับเรามาดูในส่วนของ รายได้นะครับรายได้ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูรายได้เราดูการเพิ่มทุนลบคนผู้ถือหุ้นนะครับจาก600กว่าล้านเป็น900กว่าล้านอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆถ้าหุ้นที่มีลักษณะนิสัยอย่างเงี้ยมีครั้งที่1ก็มีครั้งที่2มีครั้งที่2ก็เดี๋ยวมีครั้งที่3นะครับเราเห็นไป2ครั้งแล้วอย่างน้อยอย่างนี้นะครับคราวนี้ในส่วนของรายได้รวมปี64นี่รายได้น้อยนะครับปี65 2,000 กว่าล้านแล้วก็ปี68เนี่ย6เดือนเนี่ยถือว่ารายได้สูงมากนะครับ 3,700 กว่าล้านนะครับปี67 66มันกระท่องกระพ่องกระแพงนะครับเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ ในส่วนของปี66เนี่ยขาดทุนนะครับอันนี้ปี64นะครับขาดทุนปี65นะครับ มีกำไรสุทธิ200กว่าล้าน แล้วก็มันลดลงลดลงนะครับลดลง ปีต่อมาเหลือ100กว่าล้านนะครับแล้วก็ปี67เนี่ยหนักเลยนะครับเหลือ56ล้านกำไรสุทธินะครับ แล้วก็ปี68เริ่มกระเตื้องขึ้นมานะครับกำไรสุทธิ89ล้านนะครับ อันนี้ก็ต้องดูนะครับกันยาวๆแต่ถ้าดูจากกรอบตรงนี้นะครับ ถือว่ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับโดยเฉพาะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะสู้เจ้าใหญ่ไม่ค่อยได้นะครับ Market Cap มันแค่ระดับเล็กๆนะครับพันกว่าล้านนิดๆเนี่ยนะครับหรือพันล้านเนี่ยนะครับมันเป็นตัวเล็กมันสมองก็ดีหรืออะไรต่างๆนะครับมันสู้เจ้าใหญ่ค่อนข้างจะลำบากนะครับจะต้องอยู่ในความชำนาญนะครับ ตัวเล็กก็ ทำรังแต่พอตัวอะไรประมาณนี้ ในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหารที่ว่าสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นและนักลงทุน ก็ถือว่าตกเกรดนะครับตกเกณฑ์มาตรฐานไปซึ่งก่อนหน้านั้นก็ลุ่มๆดอนๆนะครับติดลบบ้างบวกบ้างนะครับ อันนี้ก็อยู่ในเกรดที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ โดยเฉพาะว่ามันเจ๋งจริงไม่เจ๋งจริงเนี่ยนะครับต่ำกว่ามาตรฐานหรือไม่อย่างไรก็คือไม่มีจ่ายปันผลเลยอันนี้คือ ชัดเจนแล้วไม่มีฝีมือเลย นะครับไม่มีฝีมือเลย นโยบายการจ่ายปันผลที่ประกาศไว้เนี่ยคือไร้สาระเลยนะครับมันไม่เกิดประโยชน์เลย นะครับว่านโยบายการจ่ายปันผลเนี่ย ปีละกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเพื่อนๆดูนะครับ นโยบายการจ่ายปันผลไม่น้อยกว่า40%คุณไม่ทำแม้แต่ปีเดียว คุณไม่มีเครดิตเลยอย่างนี้นะครับ อันนี้เราดูจากตัวเลขนะครับ มันโกหกไม่ได้นะครับ ในเมื่อทำไม่ได้ก็ไม่ต้องประกาศนะครับ ในเมื่อประกาศออกมาแล้วต้องทำให้ได้ ในเมื่อทำให้ขาดทุน นั่นแหละแปลว่าทำไม่ได้ เพราะไม่มีเงินมาจ่ายปันผลนะครับ คราวนี้เรามาถึงขั้นตอนนะครับ หลังจากที่เราดูแล้วนะครับ ไม่มีจ่ายปันผลเนี่ย นะครับ แล้วก็ราคานะครับ เมื่อก่อนก็อยู่ระดับ เมื่อเทียบกับนะครับ book value นะครับ ราคาเมื่อเทียบกับมูลค่าตามบัญชี เมื่อก่อนอยู่ที่ 1.59 1.81 อะไรเนี่ย ถือว่าราคามีพรีเมียมนะครับ คราวนี้ก็ลดลงมานะครับ ราคาก็ลดลงมา มีส่วนลดลงมา ปัจจุบันมีส่วนลดอยู่ 38 ถามว่ามีส่วนลดเพราะอะไร มันเป็นหุ้นเน่านะครับ ไม่ได้หุ้นดีเด่นอะไรนะครับ ฉะนั้นแล้วของหรือผลไม้เน่าเนี่ย ถ้ามันมีส่วนลดนะบางทีเราก็ไม่ซื้อกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นลักษณะนี้ ปันผลก็ไม่มี แล้วก็ ส่วนลดเพราะมันเป็นของไม่ดีนะครับ ในส่วนของ PE เฉลี่ยแล้วเพื่อนๆลองดูว่าเฉลี่ยแล้วมันเกิน 15ไหมมันเกิน 15 อยู่แล้วนะครับ ถ้าเอามาบวกกันนะครับ เกิน 15 เท่านะครับ มันรุ่นดอนนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ คราวนี้ฟันธงเลยนะครับ ไม่เหมาะสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยหรือ defensive นะครับ ผู้ที่ต้องการรายได้เข้ากระเป๋าสม่ำเสมอเป็นประจำทุกปีนะครับ โดยเฉพาะ defensive เนี่ยมุ่งเน้นรับนะครับ เป็น VI เชิงรับเนี่ยเน้นรับปันผลเนี่ยห้ามเลยสำหรับหุ้นตัวนี้เว้นไปเลย แต่ถ้าใครจะลงทุนก็ตามสบายเลยนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวเองรับผิดชอบ ตัวเองนะครับ 100% นะครับ รับผิดชอบกำไรขาดทุน 100% แต่คำแนะนำของผมก็คือนะครับ ไม่เหมาะสำหรับพอร์ตนะครับ RE หรือว่า Defensive เลยนะครับ คราวนี้มันก็เหลืออยู่แค่ 2 พอร์ตก็เป็นเชิงรุก อันนี้เชิงรับไปแล้วนะครับ พอร์ตเก็งกำไรก็เชิงรุกนะครับ พอร์ต VI เชิงรุกกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อ หรือได้กำไรตั้งแต่ซื้อคือ VI นะครับ อันนั้นก็ต้องดูว่ามันจะพลิกฟื้น turnaround ไหม ถ้ามัน turnaround เราค่อยมา VI เชิงรุก แต่ณตอนนี้ปัจจุบันน่ะโดยภาพตรงเนี้ยนะครับ ฟันธงก็คือเป็นพอร์ตเก็งกำไร เป็นพอร์ตเมาพอร์ตพนันเท่านั้นนะครับ ยังไม่ถึงเกรดลงทุนเป็นเกรดเก็งกำไรหรือเกรดพนันเท่านั้นนะครับ มุ่งเน้นพนันแล้วก็จับจังหวะ แต่ต้องดูว่าเรามีกลยุทธ์ที่มีแต้มต่อไหมนะครับ ถ้าไม่มีกลยุทธ์ที่มีแต้มต่อก็ไม่แนะนำอีกนะครับ แต่ถ้าเป็นกลยุทธ์ที่มีแต้มต่อเนี่ยผมก็แนะนำเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคอร์สนะครับเก็งกำไรไว้ด้วยนะครับ แถมสมาชิกที่ปรึกษาพอร์ตเก็งกำไรและแผนการซื้อขายให้อีก 3 เดือนนะครับ มี discount มีส่วนลดอยู่นะครับจาก 5,500 บาทนะครับคอร์สเก็งกำไรก็ 2,900 บาทนะครับแถมสมาชิกที่ปรึกษารายเดือนเดือนละ 300 บาทนะครับ3เดือนก็ 900 บาทนะครับ คราวนี้ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเราดูแล้วนะครับฟันธงก็คือ PROUD นะครับ PROUD Real Estate เนี่ย เป็นแนวกะเก็งกำไรอย่างเดียวเพียวๆล้วนๆเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC ที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามานะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆและก็สบายใจ ให้มีความสุขนำหน้าการลงทุนนะครับสม่ำเสมอขอบคุณและสวัสดีครับ